สวัสดียามเจ๊าครับผม มาท่าบ่อป๋าครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บผักบุ้งครับ เก็บผักบุ้งในบ่อป๋านี่ดู ไว้แก๋ง อันนี้เย็น เย็นอยู่นี่ อยู่นี่ นี่ เดี๋ยวซุ่มตั้งป๋า พอเย็นแล้วนักก่อน นี่ เอ้ย หนักอยู่ หนักอยู่ จะแก๋งผักบุ้งครับผม มื้อแลง มื้อเจ๊านี่ครับ เก็บผักบุ้งมาครับผม เก็บผักบุ้งแล้วก็มาเด็ด เด็ด เด็ดครับ นี่บ่อครับ แล้วก็ป๋า ป๋าเรียบร้อย ครัวครับ นี่ครับ ป๋าดุกตี้เลี้ยงไว้ตั๋วใหญ่ละ นี่ นี่ครับ เอามาสามตั๋ว ตั๋วหมกอิ่มอีนี่ ครับผม เนี่ย ครัวเรียบร้อยครับ นี่ครับ แก๋งผักบุ้งครับผม ใส่ป๋า วันนี้ครับ ลุย เก็บมะนาวครับ มาเก็บมะนาวครับ มา มะนาว ดู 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 ตังดู มะนาวครับ เอ้า เก็บมะนาวใส่แก๋งครับผม พริกแด้ พริกแด้ นี่พริกแด้ โอ้โห เก็บพริกแด้ตวยครับ เก็บพริกตวย เอาละครับผม หลังจากตี้เฮาไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปเก็บพริก เก็บมะนาวนะครับเนาะ นี่ มะนาว แล้วก็มาดูเครื่องปรุงหลักๆ เลยครับ มีหอมขาว หอมแดงครับ ขมิ้น จะไคร้ นี่ครับ พริกแด้ตี้เก็บมาเมื่อกี้ กะปิ แล้วก็ฮ้าครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อย เกลือนิดหน่อย ตาหามาใส่เลย ลุยเลยครับ ตำเลย ใส่ทุกอย่างลงไปนะครับ แล้วก็ตำเลยครับ เอาครับ หลังจากนั้นใส่ปลาร้านิดหน่อยครับ สองตั๋วสามตั๋วใส่ไป ใส่เข้าไป นี่ครับผม เอา ตำเลย ครับ ตำส้มๆ กั๋นเข้ากั๋นหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับผม พริก ลุยครับ ควักพริกเลย ตั้งหม้อแก๋งไว้ ใส่ไปเลย แล้วครับ แล้วน้ำเลย แล้วจากนั้นเราก็น้ำล้างครกครับ จัดการน้ำล้างครกเลย แกวก ลุย ใส่น้ำล้างครกเรียบร้อย ปิดไว้ รอมันเดือดครับ เอาละครับ โอ้โห น้ำเดือดแล้วครับผม ใส่ป๋าไปก่อนเลยครับ มันสุกยากครับ นี่ ใส่ป๋าไปเลย ใส่ป๋าไปเลย ครับผม เอาละครับ ใส่ป๋าเพิ่มน้ำเดือดแล้วก็ เอาใส่ผักไปเลยครับ ก็ผักบุ้งสดๆ ครับ จากบ่อ สดๆ เลย เอา ใส่ขอมดไว้นี่ ใส่ขอมด ใส่ขอมดไว้นี่ครับ รอมันครับ เอา เอา มันเดือดครับ ผักเริ่มสุกแล้ว เราใส่มะนาวเลยครับ ครับผม บีบมะนาวใส่เลย เอาครับ ขออนุญาตบีบมะนาวกำครับ ประมาณแก่นหรือสองแก่นครับ เอาต๋ามส้มต๋ามใจชอบนะครับเนาะ บีบมะนาวกำ บีบมะนาวเสร็จตามด้วยผงนัวนิดหน่อยครับ เอา ผงนัวเสร็จปุ๊บ เราก็ชิมต๋ามใจชอบเลยครับ ชิมต๋ามแล้วปรุงรสเลย ชิมก่อน จากเกลือนิดหน่อยใส่เกลือครับเอา เติมน้ำปลาเหมือนเดิมครับหน่อไม้ใส่เข้าไปใส่เติมใส่จิ้มใส่จิ้มตามใจชอบนะครับเนาะ เอาละเรียบร้อยจากนั้นเราก็ ผักป้อมต้นหอมผักชีครับใส่ไปเลยผมนี่มีผักชีครับมีผักป้อมใส่กับต้นหอม เรียบร้อยครับผม ปิดไฟเลยบ๊อบนี่ครับเสร็จแล้วครับผมนี่ครับ แกงผักบุ้งใส่ปลา นี่ครับ นี่โอเคครับครับผมเป็นอันเสร็จแล้วครับผมแกงผักบุ้งใส่ปลา นี่ครับอร่อยอร่อยครับมื้อนี้ครับมื้อไงนี่ครับผม เอาครับลองมาเยี่ยมกันดูนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเก็บพริกแดงมากับเห็นเหมาะขนาด บ๊ายบาย